ครับสวัสดีครับเจ้นุชครับมาตามนัดนะครับผม
อ่า โอ้ย เอฟ ซี โทรมาสายใหม่เลยเมื่อคืน
เออ
ว่า
เพิ่นอยากหูตัวเลขเจ้นุชไปดึงลอตเตอรี่ซั่นแล้ว
โอ้ได้ดึงดึงมาแล้วได้มื้อนี่มาแล้ว
อืม ดึงมาแล้ว
โอ้เพิ่งมาเมื่อกี้นี่บ่เจ๊
มาแล้ว แม่น
โอ
อ้าวเป็นไงฝันดี
มาเรียบร้อยแล้ว
้ ฝันดีป่ะหันนี่
เออได้เลขแล้วฝันดีบ่
ฮะ
ฝันดีป่ะ
โอ้ได้เลขก็ฝันดีอยู่ล่ะเนาะ
เออฝันแบบไหนเจ๊
โอ้ฝันก็ฝันดีอยู่แบบฝันว่าจังไดล่ะ มีคนเอาเงินมาให้ล่ะเมื่อคืนนี่
เออ
อืมก็จังผู้ใดดอกบอกคนบ่ทันเฒ่าดอก
ครับ
มาแล้วว่าอั่นค่ารถจ่ายค่ารถให้ไหมมันมีเหรียญบาทนำแหมเหรียญบาท
เออ
แล้วก็เหรียญบาทแล้วเหรียญสิบให้เมื่อคืนน่ะ
อ
เลยว่าเอ้า
ื
เลขคือสิมาจั่งซี้เนาะคือว่าคือฝันจั่งซี้นะเพราะว่าได้เลขมาแบบว่าเลขเนาะก็เลยมาฝันเลย
ม อืม เลข
เหรียญห้าเหรียญ
เลข
ก็เลยเห็นเลยแหมอือ
สิบ
เลขมีที่มาป่ะเจ๊
แม่นเลขมีที่มาที่ไปอยู่บ่ธรรมดาเลยเลขตัวนี้โอ้
<laughs> เออ
บ่ธรรมดานะ
อือ
บ่เว้าหลาย
บ่เว้าหลายแม่นอีหลีมันมาอีหลี
เออ
พอได้ตัวนี้ปุ๊บก็ฝันเลยแหมโอ้ก็ซื้อเลยแหม
เพิ่งไปหยิบมาเหรอครับ
เอาเลย ไปหยิบมานี่ได้อีหลี
โอ
ได้อีห้ลี
ได้อีหลีแหม
อืม
ว่าสิบ่ได้ก็ได้
ครับ
คิดว่าสิบ่ได้เด้
อืม
วัน
ไปได้
วันนี้จะไปทำอะไรไถ่ทอง
โอ้ยไถ่ทอง
เออ
เฮ็ดหอปู่หอยายมันเรียบร้อยเนาะถ้ามีเงินก็ได้
โอ
ความคิดไว้จั่งซั้นล่ะเด้
้ ครับ เอาเป็น
นั่น
เป็นแนวทาง
เดี๋ยวไปรับสายให้เจ้
โอ้ โทรสายมาอีกแล้ว
เอาเลขได้เลยนี่
เออ
เอฟ ซี อยากได้เลขมันปะ
สาม
สงสัย
โอ้ เอฟ ซี อยากได้เลขกับเจ้นุชนะครับผม
อยากได้เลข
หลังจากที่เมื่อวานเราพูดคุยกันไปกันมาเนาะ
เออ
ครับ เจ้นุชก็ วี ไอ พี อยู่คนเดียวไป
แม่น
โอ้ เออ อดไม่ไหว
บ่บ่ไหวเลย ได้ปุ๊บก็ฝันเลย โอ้ก็เลยว่านำกันน่ะวะก็เลยไปซื้อมา
ครับ
เพิ่งไปซื้อมา
ฝันว่ามีแต่แนวได้
แม่น
ได้เงินได้อะไรอย่างนี้เหรอครับ
ได้เงินแม่นมีแต่แนวได้แหม
อืม
โอ้เลยว่าเลขมันมีที่มาที่ไปโอ้ฝันว่าสิบ่มาก็สิบ่มาอีหลีตัวนี้ว่า
ครับ อืม เหมานี่เป็นสิบสิบใบเลยใช่ไหมเจ๊
โอ้สิบใบแล้วเด้นี่
บ้า
โอ้สิบใบอีหลีล่ะนี่
เฮ้ยเจ้นุชนะครับผม
โอ้มันธรรมดาเด้
โอ้ ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดา
ปวดน่ะแล้วพุ่น
คือคือถ้าฝันแบบนี้ก็คือได้เลยนะครับ
ได้เลย
อันนี้เป็นของเจ้นุช
อันนี้เป็นของเจ้นุช
ไปหยิบลอตเตอรี่
แม่น
อ่า
หยิบเอง
อย่าเข้าใจผิดนะอย่าเข้าใจผิดนะ เห็นไหม ทำไมต้องหัวเราะอย่างนั้นนะครับ
<laughs>
บางบางท่านอ่าที่ดูไลฟ์สดเมื่อวานก็น่าจะรู้เนาะ
อ่าโห
อ่า รู้ใช่ไหม
โห
ไม่เว่าไร
บ่เว้าหลาย
ทำไมทำไม
ฮะ
ทำไมถึงไม่เว่าไร
ว้ายมันมีที่มาที่ไปเนาะเลขเนาะ
เอฟ ซี ก็รอกันทั้งประเทศเลยนะครับผมสำหรับ้ตัวเลขนะฮะตัวเลขจะเป็นตัวไหนนะครับผม
โอ เราตัวเลขวะ ได้
อืม ส่วนเลขของเจ้นุชก็มีนะครับ
แมน
ของของเจ้นุชเป็นตัวไหนครับผม
หนึ่งสี่เก้าตัวเดียว
หนึ่งสี่เก้าตัวเดียว
ฝันว่าจังไดอีก
ใช่
ฝันว่าจังไหนครับหนึ่งสี่เก้านะครับ
ฝันนี่ฝันบ้าน มีแมคโครนะ
ครับ
จะจ้างแมคโครมาสามคันพุ่นละ
อ่า
เต็มอยู่จอด พลทาบอกเพิ่นว่าอั่นจกข้างหน้าบ้านให้เด้อซั่น
อืม
บ่ทันได้โดนมันก็จกมาจกออกมาก็มีแต่งูแหม
อืม
งูมา เต็มบ้านอยู่แหม
เออ
งูเต็มคันที่สองก็จกอีกเต็มเข้ามาในบ้านแหมงูแหม
อ
เต็มเลยแหมมีแต่งูแหม
ืม บ้านบ้านเลขที่เท่าไหร่นะฮะ
บ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้านี่แหล้ว
โอ้บ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้า
แม่น
อืม
โอ้สงสัยเพิ่นอยู่นี่เด้อล่ะว่ะคิดในใจว่าสงสัยเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ
ครับ เป็นเป็นดงงูเลยเหรอครับเจ๊
เป็นดงงูเลย
โอ้
เออเฮาอยู่นี่อาจจะเป็นเฮาอยู่ดงเพิ่นนั่นแหละ
ครับ
เพิ่นอยู่เลย
อืม หลังจากได้ตัวเลขมีที่มาแล้วนะครับผม
แม่น
ก็คือเจ้นุชก็ไปฝันเมื่อคืน
แม่นไปฝัน
ฝันว่ามีแต่แนวได้
ได้เงินอีกเมื่อคืนนี่
อ่า
ได้เหรียญบาทก็เหรียญสิบเมื่อคืนนี่
อืม เหรียญบาทกับเหรียญสิบ
เหรียญแม่น
ตีเป็นตัวไหนเจ๊
เหรียญบาทนี่มีอยู่สามเด้
อ่า
เหรียญสิบมีอยู่ไปเหรียญเดียว
อืม
ก็สิว่าแม่นตัวนี้บ่ดอกก็ว่ามันสิว่าเขาอยู่บ่ดอกเลขของ
สามศูนย์บ่
สามศูนย์ห้าศูนย์นี่แล้ว
โอ้ อื
มันหนึ่งศูนย์นี่แล้วบ่แน่เด้
ม โอ้ เอาเจ้นุชอ่านเลขท้ายให้ดูหน่อยครับผม สามตัวท้ายเอาเลขเลขท้ายเลขท้ายมีตัวไหนบ้าง
อันแรกบอก แปดแปดศูนย์หนึ่ง นี่แปดศูนย์หนึ่ง
อ่าไม่ต้องโชว์ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโชว์อ่านให้ฟังก่อน
แปดศูนย์หนึ่ง
อ่า
แปดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ศูนย์ศูนย์ห้า
อ่า
แล้วก็เจ็ดเจ็ดเก้า
อ่า
แล้วก็แปดศูนย์หนึ่งเหมือนกัน
อืม
แปดศูนย์หนึ่งมาโอ้สามศูนย์เก้า
อ่า ที่เจ้นุชไปหยิบมาใช่ไหมครับ
แมน
เอาทวนอีกแน่ฟังบ่ทัน
ไปหยิบมา
เอาช้าๆครับเจ๊
สามศูนย์เก้า
อ่า
แปดศูนย์หนึ่ง
อืม
ศูนย์ศูนย์ห้า เจ็ดเจ็ดเก้า
อ
โอ้ชุดเด็ดเลืย
ชุดเด็ด
ม
เน้นเน้นเลย
ชุด ชุดละสองใบเลย
อ่ะเธอ
เอามาเสี่ยงเบิ่งก่อนมื้อแลงเพื่อฝันดี
เสี่ยงแล้ว
เสียงแล้ว
โอ้ เสี่ยงแล้วเอามาเสี่ยงอีกแล้วเนาะ
เออเออ
เสี่ยงแล้วเสี่ยงอีกว่าเขาแท้ๆบ่อนสิเข้าใบใดสิเน้นตัวใดเนาะ
อืม
เนี่ย
มีหลายใบอยู่เด้อน่ะ
สี่ใบพุ่นหาสี่ใบพุ่นนี่
อืมสี่ใบพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะเจ้าตัวใดพุ่นน่ะนี่ตัวคักๆพุ่นนี่
ไปเจนุชมาขอเบิ่งหน่อย
ย้ำนะครับผมว่าเป็นตัวเลขของเจ้นุชนะครับผม
แมน
เจนุชไปดึงลอตเตอรี่
หยิบลอตเตอรี่
โอ้เจ้นุชไปดึงมาตินี่เสิร์ฟๆแม่นบ่นี่
ไปดึงมาไปซึ่งมาดึงมาสดๆเลยนี่
โอ้
เนี่ย
บอกว่าอะไร
บ่เว้าหลาย เลข
อืมบาทนี่
<laughs> มันมีที่มาที่ไปอยู่เลข
<laughs>
<laughs> บ่เว้าหลาย
โอ้
อ๋อ
แต่ว่าอัน อันนี้คือเชิบเชิบ
ครับ
เออมา
โอ้มันสองอันชุดละสองใบบ่เจ๊นี่
ชุดละสองใบตัวนั้นมัน้มันชุดละ
โอ
ตัวเดียวกันบ่นี่ตัวเดียวกันตัวนี้เอ้า
ใบ ชุดละสองใบ แม่นชุดหนึ่งมันสองใบสองใบบ่ได้น่ะชุดละสองใบ
เดี๋ยวส่องขยายให้ก่อน
เพิ่งเพิ่งดึงสดสดสดร้อนๆเลยใช่ไหมเจ๊
แม่นเพิ่งได้มา
อืม
มาตัวใดเป็นพิเศษ
ว่า
มักตัวไหนเป็นพิเศษเจ๊
อ่ะ
อยู่หั่นน่ะ
อืม
มันโอ้จำบ่ได้แล้วมันต้องเอามาเบิ่งว่าสิจำได้
อืม
อยู่ในหันล่ะ
เออ
<laughs> อยู่ในหันล่ะ
เอา เลขฝันเจ้นุชเนี่ยชอบไหม
ฝากอันเลขฝันน่ะ
เออ
มักอยู่หนึ่งสี่เก้ามัก
หนึ่งสี่เก้าใช่ไหมครับ
แม่นมัก
โอ้หนึ่งสี่เก้านี่มักเป็นพิเศษเลย
แม่น รองมาก็ศูนย์ศูนย์ห้า
เออ
แล้วก็เจ็ดเจ็ดเก้าแม่นบ่ก็มีแม่นบ่เออ
อ่าอ่า
แล้วก็สามศูนย์เก้าแม่นบ่
โอ้ ครับเป็นเลขฝันเจ้นุชนะครับผมไปหยิบลอตเตอรี่มานะฮะ เอฟ ซี ก็ ยังไงเดี๋ยวกำลังคัดลอกอยู่นะครับผมจะเป็นตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ
ขยายก่อน
ครับ คือเจ้นุชก็ได้เป็นเลขมีที่มามาแล้วก็เป็นเลขความฝันนะครับ
แม่น
เพิ่งไปหยิบลอตเตอรี่มานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ ส่วนเจ้นุชนี่ก็ยังชอบตัวเดิมนะครับเนาะเจเนาะหนึ่งสี่เก้าใช่ไหมครับ
ยังมักคือเก่า
คืองูเนี่ยเข้าบ้านใช่ไหม
บ่เปลี่ยน ก็บ่เปลี่ยนนะคือเก่านะ
อืม คือเป็นงูเข้าบ้านนะครับผมก็เลย
แม่น
ชอบตัวนี้เป็นพิเศษสำหรับเลขความฝันนะครับ
ใช่
ถ้าตัวเป็นชุดนี่คือหันทางเดียวกันไว้พ่อเนาะ
เออ
หกหกห้าศูนย์ศูนย์ห้าคือเนาะ
เดี๋ยวให้เจ้นุชโชว์ ให้ดูนะครับมีตัวไหนบ้างนะครับผม
จับมันเห็นบ่คือตัว จับหางไว้เออ
อืม
มันเห็นเลขก็สิโต
เห็นบ่
อืม
ตั้งไว้เฉยๆครับเจ๊
ตั้งไว้ซื่อๆกัน แม่ว่าสันแมวเจนุชว่า
อืม นี่นะครับผมเจ้นุชไปหยิบลอตเตอรี่มาแล้วนะฮะ เอาเผื่อชอบนะครับผม
เอาผู้ใดมักเพื่อมีเด็กตรงกันก็ เอฟ ซี สอบจังตามเด้อค่ะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เอฟ ซี ก็โทรถามเจ้นุชไปดึงลอตเตอรี่ตัวใดเนาะค่ะ นี่คือดึงมาข่าวข่าวยังสิไปเอาอีกว่าเจ๊
ไปอยู่ไกลมือกัน
ให้มันคักใจก่อนเนาะ
ให้มันคักกว่านี้ก่อน
<laughs>
<laughs> สิไปดึกอีกจุ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าหนึ่งสี่เก้านี่หาว่าท่านใด
ยัง
ว่าสิไปดึงหนึ่งสี่เก้าอันว่าบาทนี่
แม่น
อันนี้คือไปพ่อใต้ซุ่มนี่ล่ะ
แต่พอซุ่มนี่ก็เลยเอาซุ่มนี่ก่อน
โอ้
อืม
ค่ะ
อ๋อแมวเจ้นุชหิวข้าวแล้ว
ใช้วิจารณญาณ <laughs> แมวเจ้าหิวเขาว่าสิได้
<laughs> ครับ
อาหารแมวแน่กับว่าได้นะเจเนาะ
อืม
เออ
แมวอดไปสักวันเนาะ
เออแม่นอยากได้ถุงใหญ่มาไว้มันอยู่
อืมอยากได้อาหารแมวถุงยังไงอยู่
ครับ เอาก่อนเดี๋ยวไปถ่ายทองก่อนมาก่อนเจ๊ <laughs> อ่าขอบคุณเจ้นุชครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณเจ้นุช